ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao Rin นะครับ วันนี้ก็มาพบมาเจอกันนะครับที่ถนนเทพารักษ์นะครับ เป็นถนนเทพารักษ์ฝั่งขาเข้านะครับมุ่งหน้าไปสำโรง ไปศรีนครินทร์นะครับ ไปสำโรงสมุทรปราการอย่างเงี้ย ส่วนด้านหลังผมก็จะไปทางบางบ่อนะครับบางบ่อบางปู นี่คือถนนเทพารักษ์นะครับ ซอย 92เป็นบรรยากาศของเช้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็ดูคึกคักนะครับ ตลาดเช้านะ ตลาดอะไรเนี่ย ซอย 76 นะ ก็เป็นถนน6เลนนะครับถนนเทพารักษ์ พี่น้องท่านใดนะครับที่เคยมาทำงานอยู่แถวนี้นะครับ เทพารักษ์สมุทรปราการนะครับ อันนี้คือบรรยากาศของถนนเทพารักษ์นะครับ ฝั่งขาเข้านะ มุ่งหน้าไปสำโรงเหนือนะครับ ถนนเทพารักษ์นี่มันความยาวประมาณที่28 กิโลนะ จาก แยกสำโรงนะครับไปถึงคลองด่านนะครับ นี่องค์การบริหารส่วนตำบลเทพารักษ์ เทพารักษ์นี่สมุทรปราการ ผมเคยมาแถวนี้นานแล้วนะครับ เนี่ย น่าจะแถวนี้แหละที่มีแฟลตอพาร์ตเมนต์เยอะๆนะครับแถว สมัยก่อนเคย มาหาญาติพี่น้องนะครับแถวนี้ ก็เป็นถนนก็ดูไม่ค่อยจะ สะอาดเท่าไหร่นะครับ ก็ดูจะเป็นรกๆหน่อยนะครับสำหรับถนนเทพารักษ์นี่ เป็นแยกศรีเทพานะครับไม่ใช่แยกเทพารักษ์ เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ นี่ก็เป็นสถานีของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะ สถานีศรีเทพา ก็เป็นบรรยากาศถนนเทพารักษ์นะครับ มุ่งหน้าไปสำโรงนะครับ สมุทรปราการ แถวนี้เขาก็ สร้างเสร็จแล้วนะเนี่ยข้างบนเนี่ย พร้อมวิ่งแล้วละมั้งเนี่ย <laughs> ดูแล้วนะครับข้างบนน่าจะสร้างเสร็จแล้วนะครับวางคาน วางระบบวางอะไรเรียบร้อย เส้นนี้นะครับน่าจะเสร็จก่อนนะครับฝั่งทางนี้นะครับไปเชื่อมกับ รถไฟฟ้าสายสีเขียว สายสุขุมวิทนะครับ ก็เหลือตัวสถานีนะครับกำลังก่อสร้างกันอยู่ ก็มุงหลังคา ก็เหลือแต่บันไดนะครับทางขึ้นลง ด้วยนะครับที่ยังไม่ได้ทำ เนี่ยคานตรงนี้ก็ทำกันเรียบร้อยแล้วนะครับ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับนี่ ศรีนครินทร์สำโรงนะครับ ถนนเทพารักษ์นะครับ ที่วิ่งอยู่นี้นะ อยู่ในเขตสมุทรปราการนะครับ วันนี้ผมขึ้นทางด่วนมาลงตรง บางพลีนะครับ มุ่งหน้ามาสำโรง จาก ทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับมาลงที่ด่านบางพลีนะครับ แล้วก็มาออกถนนเทพารักษ์ มุ่งหน้ามาที่สำโรงนะครับ สมุทรปราการ นี่ก็เป็นถนนเทพารักษ์อยู่นะครับนี่ ก็ลงมาตรงนี้ก็มาเจอแนวก่อสร้างนะครับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ สายนี้ก็มาจาก ลาดพร้าวนะครับรัชดาลาดพร้าวมา ยาวมานะครับจะ มาบางกะปิมาแยกลำสาลี มาศรีนครินทร์นะครับแล้วก็มา ตัดกับถนนเทพารักษ์เลี้ยวมาสำโรงนะครับ นี่ครับข้างหน้าก็จะเป็นแยกสำโรง แยกสำโรงเหนือนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไป สมุทรปราการปากน้ำนะครับ เลี้ยวขวาก็จะไป บางนานะครับไปสำโรง ตลาดสำโรงนะครับ นี่ครับ หานั่งรถเลาะกันนะครับ กับเช้าวันอาทิตย์ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่สุขุมวิทนะครับนี่ รถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้ม ด้านหน้านะครับฝั่งซ้ายก็คือตลาดสำโรงนะครับอิมพีเรียลเวิลด์ ห้างอิมพีเรียลนะครับ รู้สึกว่าจะภาพจะย้อนแสงนะโอ้ยแท็กซี่ สองแถวนะครับรถบัสรถ โดยสารนะครับเต็มเลย ถนนสุขุมวิทนะครับ ฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าไปแยกบางนา ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับมันย้อนแสง นี่ครับแถวสมุทรปราการนะครับโอ้โหตอนนี้เจริญขึ้นเยอะเลย มีรถไฟฟ้านะครับ เชื่อมต่อกับกรุงเทพมหานครนะครับสะดวกสบาย สถานี Bao rin นะครับ แล้วก็มีรถเมล์นะครับสีเขียว บางพลีสำโรง ตรงไปก็จะเป็นสี่แยกบางนานะครับ จากสำโรง นี่ก็ซอยสุขุมวิท ซอย70ก็เป็นสถานีบางนานะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสี่แยกบางนา ไบเทคบางนานะครับอยู่ฝั่งขวา นี่ก็คือสี่แยกบางนานะครับนี่ ตรงไปพระโขนง ออกขวาก็บางนาตราดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไปก่อนนะครับเพราะว่าภาพมันไม่ชัดเลยมันมืดนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ